น้องผิงแนะนำตัวเลย
สวัสดีค่ะ
น้องผิงวันนี้พามาเที่ยววัด ฝอกวงซันเนื่องในโอกาสวันตรุษจีนปี 2567 นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศโดยรอบของวัดนะครับ คนมาเยอะทีเดียววันนี้นะครับ จ๊ะเอ๋ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบของวัดนะครับน้องผิงพาเดินไปรอบๆเลย ตรงนี้มีอะไรน้องผิงไป
ตรงนี้มีระฆัง ยักษ์นะคะแต่ว่าเขาบอกว่าห้ามตีค่ะ
โอเค อ้าวด้านหลังมี เจ้าแม่กวนอิมนะครับ โอเคเดี๋ยวลองผิงพาไปไหว้นะคะ ต่อไปนะครับก็จะพาไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมนะครับน้องผิงเดินนำทางลงไปเลยทางนู้นเลยค่ะไป เดินลงไปอีกค่ะ นี่ทางตรงนี้ตรงถนนเลย ไปเดินนำไป
ว้าว จะไปดูตรงนี้
บรรยากาศ โดยร่มใช่แล้ว ตรงไหนคะชี้ใหม่สิ
ตรงนี้
โอเค อยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวป้าถ่ายรูป ตรงนี้คือเจ้าแม่กวนอิมนะครับที่วัด ฝอกวงซันนะครับเดี๋ยวแพนขึ้นไปดู เดี๋ยวเราไปไหว้กันข้างในนะครับ
ก็ดีนะถ้าผิงใส่สั้นมา
อันนี้แม่อนุญาตให้แต่งกายด้วยกระโปรงสั้นนะครับกางเกงขาสั้นหรือเอวลอยนะครับไปน้องผิงนำไปเลยเข้าไปสู่วิหาร แม่กวนอิม ครับ เดินไปเลยเดินนำไปเลย
一人一个兜三圈，然后第四圈的时候把这个供在你要求的那个面，然后功德是随意啊。
功德随意，
哎，对对，
拿一个，然后
对对，就兜三圈啊，第四圈的时候
转三圈然后第四圈的时候给它
哎对，
放在前面这个是吗？
อันนี้น้องผิงพาเดินวนนะครับรอบองค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับเดินไปเลยครับ เดี๋ยวป้าถ่ายรอบๆไปด้วย
ก็ทำบุญได้ไง
มีองค์เจ้าแม่กวนอิมเยอะแยะเลยนะครับ ในติดแอร์เย็นสบาย อ้าว นี่ทำบุญแล้วก็ได้น้ำมาด้วยนะคะ อันนี้เป็นจิตรกรรมฝาผนังนะครับที่อยู่ ภายในหอนะครับ ตรงข้างๆมีบอกว่ามีห้องเด็กเล่นด้วยอ่ะปิงนำไปดูสิ เออ ไม่รู้เปิดหรือเปิด เออ
หนีมาหนีมาไป
เดินเข้าไปดูมองเห็น อ๋อ ต่อไปน้องผิงก็จะพาไปสู่ลานตรงกลางนะครับของวัดฝอพวงสันเดินนำไปเลย ไปทางซ้ายไปทางซ้ายค่ะซ้าย เดินไป ใช่ไปยืนตรงกลางเลยเดี๋ยว ตอนนี้เราอยู่ตรง กลางลานแล้วนะครับของวัดฝอพวงสัน โอ้มีกระจกด้วย นะครับ
ปวดตรงไหน ไม่เห็นลึกเลย
อ่ะน้องผิงมายืนตรงกลางนี้เร็วไป สวัสดีค่ะคุณผู้ชมด้วยเลยไปเดี๋ยวจะได้ไปตรงอื่นต่อเร็วมาเร็ว เอาฝากน้ำไว้ที่แม่เร็ว อ่ะ ก็น้องผิงขอจบนะครับคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีคุณผู้ชมด้วยค่ะ โอเค